สวัสดีครับ ผมนิวจากช่อง yellowhead นะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆชาวหัวเหลืองทุกคนด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นคลิปรีวิว Lego กล่องแรกของปี และเป็นคลิปแรกของปี สองพันยี่สิบสอง เช่นกันนะครับผม ซึ่งกล่องนี้เนี่ยผมก็กดตั้งแต่วันที่เขาขายวันแรกฮะและกล่องที่เราจะมารีวิวกันวันนี้นะครับผมชื่อว่า Lego Iron Man Figure ครับ สำหรับ Lego กล่องนี้นะครับ ก็คือ Lego Iron Man Figure รหัส เจ็ดหกสองศูนย์หก นะครับผม เจ็ดหกสองศูนย์หก นะฮะ ซึ่งจะอยู่ในซีรีส์ของ Infinity Saga นั่นเองนะครับ นี่ สำหรับกล่องนี้นะครับ ตัวต้นแบบของมันเนี่ยก็คือตัว Mark สี่สิบสาม นั่นเองนะครับผม ซึ่งกล่องนี้นะครับ มันจะอยู่ใน line up ของตัว Lego Figure ครับผม ซึ่งตัวนี้เป็นตัวแรกเลยนะ ที่ผมได้ลองจับ line up ของซีรีส์ Figure ก่อนหน้านั้นที่เคยผ่านๆตามานะครับ ก็จะเป็นในซีรีส์ของ Star Wars นั่นเองนะครับ ก็หลักๆนะครับ มันก็จะเป็นซีรีส์ที่ชื่อก็บอกอยู่นะครับว่า figure ก็คือเหมือนพวก action figure นะครับ ก็คือแบบขยับโพสท่าได้อะไรประมาณนี้นะครับผมสำหรับอีกอย่างที่อยากจะอัปเดตเพื่อนๆนะครับผมก็คือตอนนี้ในคลิปที่เป็นรูปแบบของคลิปรีวิวเนี่ยผมจะไม่ได้ทำในส่วนของการประกอบหรือ timelapse ประกอบแล้วนะครับผมก็จะไปเน้นในส่วนของการรีวิวตัวชิ้นงานแทนนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราลองมาแกะดูกันนะครับ ว่าภายในเนี่ยมีทั้งหมดกี่ถุง แล้วก็ตัวคู่มือเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวลองไปดูกันครับ เปิดออกมานะครับ ก็จะมี Lego ด้วยกันทั้งหมด สี่ ซองนะครับ แล้วก็มีสติกเกอร์ให้ทั้งหมด หนึ่ง แผ่นนะครับผม สำหรับตัวคู่มือนะครับ ก็จะเป็นคู่มือแบบธรรมดาทั่วไปนะครับผมไม่ได้มี artwork พิเศษเหมือนพวกซีรีส์ที่เป็นกล่องดำนะครับ ก่อนจะไปดูตัวรีวิวกันนะครับ ช่วงนี้เนี่ยจะเป็นช่วงของ Story นะครับผม ซึ่งถ้าใครเนี่ยอยากไปดูตัวรีวิวเนี่ยสามารถกดข้ามได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมทำ TimeStamp ไว้ให้นะครับผม แต่ถ้าใครไม่รีบนะครับ ก็ฟังดูช่วงนี้ไปก่อนก็ได้นะครับ เผื่อเรารู้ story แล้วเนี่ยอาจจะทำให้เรารู้สึกอิน แล้วก็สนุกกับการเก็บสะสม Lego มากยิ่งขึ้นครับผมสำหรับตัวชุดเกราะ Iron Man Mark สี่สิบสาม นะครับผมก็จะโผล่ในหนังเรื่อง Avenger ภาค Age of Ultron นะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยโทนี่ได้ใช้ตั้งแต่ช่วงต้นเรื่องถึงช่วงกลางเรื่องนะครับผมก่อนที่จะมาเปลี่ยนเป็น Mark สี่สิบห้า ตอนช่วงท้ายเรื่องนะครับชุดเกราะตัวนี้นะครับก็จะเป็นชุดที่ใช้สวมคู่กับตัวชุด Hulkbuster ด้วยนะครับผม ตัว Mark สี่สิบสาม นะครับ หน้าตาเนี่ยเรียกได้ว่าจะเหมือนกับตัว Mark สี่สิบสอง ใน Iron Man ภาค สาม เป๊ะๆเลยนะครับ ภายนอกนะครับจะต่างกันแค่สีอย่างเดียวนะครับผม ตัว Mark สี่สิบสอง นะครับจะเป็นสีแบบทองแดงนะครับ ส่วนตัว Mark สี่สิบสาม เนี่ยจะเป็นสีแบบแดงทองนะครับ หลักๆนะครับตัว Mark สี่สิบสาม เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาทดแทนตัว Mark สี่สิบสอง ที่โทนี่ระเบิดทิ้งในช่วงท้ายเรื่องของ Iron Man ภาค สาม นะครับ โดยหลักๆเนี่ยเป็นการพัฒนาตัว Mark สี่สิบสอง ให้ทำงานได้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาวุธ เรื่องของความสามารถในการเรียกเข้ามาสวมแบบเป็นชิ้นๆนะครับผมหรือมี Sentry Mode ที่ทำหน้าที่เหมือนเป็นบอดี้การ์ดคอยคุ้มกันให้โทนี่นะครับโดยที่โทนี่เนี่ยไม่ต้องสวมชุดเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราลองมาดูตัว detail กันบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับพอประกอบออกมาแล้วเนี่ยก็จะมีด้วยกันหลักๆ สอง ส่วนนะครับผมส่วนแรกเนี่ยก็คือตัว Figure Iron Man Mark สี่สิบสาม นะครับผมส่วนที่สองเนี่ยก็จะเป็นตัว plate สีดำซึ่งก็จะมีรายละเอียดของตัวชุดเกราะเนี่ยบอกอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับผม สำหรับ detail ของตัวนี้นะครับผมหลักๆเนี่ยตัวนี้ก็จะใช้ brick ทั้งหมด สาม สีด้วยกันนะครับก็คือสีแดง สีทองแล้วก็สีเทาครับผมซึ่งก็เป็นธีมสีหลักของตัวชุดเกราะ Iron Man นะครับตัวนี้นะครับมีการเสริม detail ด้วยสติกเกอร์อยู่หลายจุดตามตัวนะครับซึ่งก็ทำให้ดูมีมิติขึ้นมากๆนะครับ detail ส่วนใหญ่ทั้งตัวนะครับผมก็จะเป็นสติกเกอร์นะฮะแต่ว่าส่วนของหัวเนี่ยก็จะเป็นการพิมพ์ลงมาเลยนะครับผมจะไม่ใช่เป็นสติกเกอร์นะและก็มีการใช้ชิ้นสีฟ้าที่เป็นแบบเหลือบลุ้งนะครับผมในตำแหน่งต่างๆ เช่นส่วนของ Repulsor นะครับผมส่วนของตรงหน้าอกที่เป็น Arc Reactor นะฮะส่วนใต้เท้าที่เป็นจุดของไอพ่นเนี่ยก็จะมีการใช้ชิ้น brick สีฟ้าใสนะครับซึ่งก็ทำให้ตัวงานเนี่ยดูสวยแล้วก็ดูดีขึ้นนะครับผม detail หรือการใช้สีต่างๆนะครับผมก็ทำออกมาได้ดีใกล้เคียงกับตัว Mark สี่สิบสาม จริงๆ มากๆนะครับผมในตามสไตล์ของ Lego นะครับเช่นส่วนของท้องนะครับผมก็จะมีการใช้ brick ซ้อนกันเป็นชั้นๆ ให้เหมือนกับชุดเกราะจริงๆเลยนะครับผม ถัดมาครับผมเป็นในส่วนของ Articulation หรือจุดขยับต่างๆครับสำหรับจุดขยับของตัวนี้นะครับผมส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นในรูปแบบของ ball joint นะครับ ในส่วนของข้อพับแขนนะครับผมก็จะเป็นในรูปแบบของบานพับนะครับในส่วนของข้อพับขานะครับก็จะเป็นแบบ click lock นะครับ โดยจุดขยับทั้งตัวนะครับผมรวมกันแล้วเนี่ยก็จะมีด้วยกันทั้งหมด สามสิบ จุดด้วยกันนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่ามีจุดไหนที่ขยับได้บ้าง สำหรับจุดขยับตัวนี้นะครับก็ต้องบอกว่าทำได้ปานกลางนะครับผมในการขยับหลายๆจุดนะครับยังมีติดขัดอยู่บ้างนะครับผมเช่นส่วนของแขนเนี่ยเราไม่สามารถยกขึ้นมาได้สุดนะครับผมเพราะว่ามันจะติดในส่วนของชิ้นเกาะไหล่นั่นเองนะครับหรือในส่วนของขานะครับเราไม่สามารถกางได้สุดๆนะครับในเรื่องของการโพสท่านะครับผมหลักๆแล้วเนี่ยก็ยังสามารถโพสท่า basic basic ได้อยู่นะครับแต่ท่าพิเศษอย่างเช่น Super Hero Landing เนี่ยเราจะต้องนำชิ้นส่วนตัวล็อกตัวหนึ่งออกครับผมเพื่อให้ขาเนี่ยสามารถขยับได้มากขึ้นนะครับผมแล้วก็สามารถโพสท่า Super Hero Landing ได้นะครับในส่วนของหัวนะครับผมสามารถเงยได้สุดเลยนะครับเพื่อที่เราจะได้ทำท่า Iron Man บินได้นะครับผมในส่วนของมือนะครับผมตัวนี้เนี่ยให้มือมาแค่สี่นิ้วเองครับก็ทุกนิ้วเนี่ยก็สามารถขยับได้นะครับผมหรือยังตรงข้อเท้านะครับผมก็ไม่สามารถบิดซ้ายขวาได้มากนะครับผมได้แค่เอียงซ้ายเอียงขวาธรรมดานะครับเพราะว่าตัวจอยเนี่ยมันติดกันอยู่นะครับผม ในส่วนของลำตัวนะครับจุดที่ขยับได้เนี่ยก็จะมีแค่เอวนะครับไม่สามารถเอนหน้าหลังได้นะครับส่วนด้านหลังนะครับก็จะมีแฟลปอีกสองชิ้นที่สามารถขยับขึ้นลงได้นะครับ สำหรับ Gimmic หรือลูกเล่นของตัวนี้นะครับตัวนี้เนี่ยสามารถเปิดไฟตรงหน้าอกได้นะครับผมแต่ว่าไฟเนี่ยจริงๆแล้วมันดูไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่นะครับมันออกจะดูเป็นดวงกลมๆเล็กๆมากกว่านะฮะส่วนที่สองนะครับอันนี้เนี่ยผมชอบเป็นพิเศษนะครับก็คือแผ่นแฟลปด้านหลังครับแผ่นแฟลปด้านหลังเนี่ยพอเราเปิดขึ้นมาเนี่ยเราจะเห็น detail ของภายในชุดเกราะที่เป็นสีเงินนะครับแล้วก็เป็นสติกเกอร์ที่แปะไว้เป็น detail เล็กๆน้อยๆอยู่นะครับผมตรงนี้เนี่ยถือว่าใส่ใจในการออกแบบมากๆนะครับตัวแฟลปนะครับพอเปิดขึ้นมาแล้วเนี่ยเราจะเจอกับตัว Repulsor อีกสองตัวนะครับผมมาดูที่ความสูงกันบ้างครับผมตัวนี้เนี่ยเมื่อยืนแล้วนะครับก็จะสูงอยู่ที่ประมาณสิบนิ้วนะครับผมซึ่งถ้าเทียบอัตราส่วนแล้วเนี่ยมันจะอยู่ประมาณหนึ่งต่อ เจ็ดจุดเจ็ด ประมาณนี้นะครับไม่เป๊ะนะอันนี้ไม่เป๊ะผมลองคำนวณคร่าวๆให้ดูซึ่งถ้าเพื่อนๆนึกไม่ออกเนี่ยก็จริงๆแล้วมันจะตัวเตี้ยแล้วก็เล็กกว่าตัว Hot Toy นิดนึงครับผมเพราะ Hot Toy เนี่ยมันจะอัตราส่วนประมาณหนึ่งต่อหกนะครับผมก็อันนี้นะครับผมเทียบให้ดูระหว่างตัว Action Figure ที่เป็น Mark สี่สิบสาม เหมือนกันนะครับผมอันนี้เป็นอัตราส่วนหนึ่งต่อสิบสองนะครับผมเนี่ยก็จะสูงต่างกันประมาณนี้นะครับ โอเคครับผมก็มาสรุปรวมๆกันนะครับ อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับผมก็ตัวนี้เนี่ยก็มีทั้งสิ่งที่ผมรู้สึกโอเคชอบ แล้วก็มีส่วนที่รู้สึกว่าอ่ายังไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูสิ่งที่ผมไม่ค่อยชอบก่อนละกันนะครับผมราคาเนี่ยตัวนี้นะฮะขายอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย กว่าบาท ซึ่งจริงๆแล้วผมรู้สึกว่า มันแอบแรงไปนิดนึงนะฮะตอนแรกที่ผมเห็นเนี่ยผมนึกว่าเปิดตัวสักประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย อะไรประมาณนี้นะฮะนิดนึงเล็กๆน้อยๆนะครับผมสองคือเรื่องสัดส่วนครับสัดส่วนเนี่ยผมรู้สึกว่าช่วงเอวนะฮะมันดูเล็กไปหน่อยนึงนะครับผมช่วงอกเนี่ยมันดูใหญ่มากฮะแต่พอมาช่วงเอวเนี่ยมันเล็กไปนิดนึงนะครับผมต่อมานะครับผมก็คือเรื่องของจุดขยับนะครับก็ต้องบอกว่ามันไม่ได้ขยับอะไรได้มากขนาดนั้นนะครับผมก็พอโพสท่าได้อยู่นะครับถ้าใครคิดว่าเป็นซีรีส์ของ figure แล้วจะขยับได้เยอะๆเนี่ยอันนี้อาจจะต้องแบบว่าพิจารณาใหม่นะครับผมแล้วก็ถัดมาครับผมไฟที่เปิดได้เนี่ย อ่าจริงๆแล้วผมว่ามันดูสว่างน้อยไปนิดนึงนะฮะมันดูเป็นจุดมันดูเป็นจุดๆมากกว่านะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยไฟมันเป็นสีส้มครับจริงๆตัวนี้เนี่ยถ้าเป็นไปได้เนี่ยถ้าได้ไฟแบบเป็นสีน้ำเงินเป็นสีฟ้ามาเนี่ยน่าจะดูสวยกว่านะครับผมหรือจริงๆเป็นไฟสว่างๆธรรมดาก็ได้นะครับหลังจากบ่นในสิ่งที่รู้สึกไม่ค่อยถูกใจมาแล้วนะฮะมาดูสิ่งที่ชอบกันบ้างนะครับผมสิ่งที่ชอบอย่างแรกเลยนะครับตัวใหญ่ถือว่าตัวใหญ่นะผมรู้สึกโอเคมากๆตัวมันดูใหญ่มากเลย นะครับ แล้วก็ ความแข็งแรงของจุดขยับต่างๆเนี่ยถือว่าทำได้ดีนะครับคือมันแข็งแรงมากๆในจุดที่เป็นข้อพับเข่านะครับเขาก็เลือกใช้เป็นจุดขยับแบบ step นะครับซึ่งทำให้มันแข็งแรงมากๆนะครับคือดัดปุ๊บก็อยู่อยู่ท่าไหนก็ท่านั้นนะฮะแล้วก็ความสวยงามอันนี้ต้องบอกว่าสวยนะ คือถ้าถ้าไม่ติดเรื่องสัดส่วนเนี่ยผมรู้สึกว่ามันสวยมากนะการดีไซน์สติกเกอร์เนี่ยส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันเป็นจุดเด่นของตัวนี้นะที่มันทำให้รายละเอียดโดยรวมของตัวชิ้นงานเนี่ยมันดูดีมันดูมีรายละเอียดมันดูมีมิตินะครับผมรวมถึงการออกแบบเล็กๆน้อยๆเนี่ยผมรู้สึกว่าเขาใส่ใจในการออกแบบอย่างเช่นเกาะหน้าท้องเนี่ยทำให้เป็นชั้นๆๆเลยเนี่ยผมรู้สึกว่าอันนี้คือคือดีมากๆนะครับรวมถึงตัว flap ด้านหลังด้วยนะที่ผมรู้สึกว่าเออเขาใส่ใจการออกแบบนะครับผมก็สำหรับตัวนี้นะครับใครที่เป็นแฟน Marvel และเป็นแฟน Iron Man แบบผมนะฮะจัดไปเลยครับไม่ต้องไปคิดมากนะฮะถึงผมจะบ่นว่าราคามันจะดูแรงไปหน่อยนะฮะแต่ว่าก็ซื้ออยู่ดีนะครับผม ก็ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าก็สวัสดีแล้วก็บ๊ายบายชาวสำเนทุกคนครับบาย